สวัสดีค่ะ วันนี้สมปองบ้านนาฟาร์มฮัก หรือชุมแพฟาร์มเฮาฟาร์มฮักนะคะ วันนี้สมปองจะมาอัปเดต บ่อหอย ที่สมปองทำเพื่อ การเรียนรู้นะคะ นี่คือบ่อหอย หอยปัง หอยโข่ง แล้วก็หอยโข่งใต้ สมปองจะให้เขาเพาะเองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วจะมาดูว่าไข่ หอยโข่ง นาเขาอยู่แบบไหนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหอยโข่งนา และนี่หอยโข่ง ใต้และหอย ปังนะคะ นี่ไข่หอยโข่งใต้ เขาก็จะอยู่แบบนี้ เขาก็จะอยู่แบบนี้กันนะคะ บ่อนี้จะรวมหอย โข่งนา หอยปัง หอยโข่งใต้อยู่รวมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นไข่หอยโข่งใต้ที่สมปองเก็บมาจากบ่อใหญ่ เพื่อจะเอามา เรียนรู้กันเพราะว่ากี่วันเขาจะออก เพาะ แล้วก็ ปล่อยที่เขาไข่ธรรมชาติ และเพาะเองธรรมชาตินะคะ แล้วก็นี่ ไข่หอย โข่งนานะคะ สมปองเอาแม่ของเขาออก จะให้เขาเพาะ ขยายพันธุ์เองค่ะ นี่จะเป็นน้ำไม่เยอะนะคะ บ่อนี้จะน้ำไม่เยอะ น้ำพอปิ่มๆพอให้หอยเขาอยู่ได้ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่เขาอยู่ กำลังออกไข่นะคะ บริเวณ รอบๆน้ำก็จะไม่เยอะนะคะ ตรงนี้น้ำจะไม่เยอะ แล้วเราก็จะมาดู บ่อหอยเชอรี่สีทองหรือหอยหวานญี่ปุ่น หอยหวานญี่ปุ่นสมปองจะอยู่บ่อนี้นะคะ น้ำของสมปองลึกไม่ลึกนะคะ แค่20 เซนเองค่ะ กำลังทดสอบว่าน้ำระดับนี้เขาอยู่ได้ไหม นี่ไข่ของเขาก็ออกเยอะนะคะ บ่อนี้ยังไม่ถึง1 เดือนนะคะ บ่อนี้ยังไม่ถึง1 เดือน ก็มีลูกปูมาอยู่แล้วก็ลูกออสเขียดเยอะแยะ สมปองจะทำแบบธรรมชาติลงบ่อดินเลยนะคะ ก็มีไข่ เขาก็ไข่เยอะอยู่นะคะ เขาก็แข็งแรงดี นะคะ เราก็ปรับเขาก็อยู่ได้ เขาก็จะอยู่แบบนี้กัน ในน้ำ ส่วนบ่อนี้น้ำยังไม่ใส เพราะว่าสมปองเอาขี้วัว หรือเอามูลสัตว์ลงนะคะ ก็ปรับสภาพน้ำ นิดนึงนะคะ ก็เลยน้ำยังไม่ใสเท่าไหร่ สมปองก็จะทำแบบธรรมชาติ แล้วก็มีแบบที่เราเก็บมาจากบ่อใหญ่ เอามาเพาะแบบนี้ก็ได้นะคะ เราเอามาเพาะแบบนี้ก็ได้ อันนี้เราทำเพื่อรู้ว่า เอามาเพาะขยายพันธุ์แบบนี้ก็ได้ ให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาก็ได้ เราเอาแบบง่ายๆ ก็ยังมีหอย ขมนะคะ นี่หอยขม เขาก็อยู่แบบนี้ น้ำไม่ลึกแต่ขอให้มี พืชน้ำเพื่อให้เขาหลบซ่อน และให้เขาหลบ ร้อนหลบแดดนะคะ เขาก็จะไข่แบบนี้ เขาก็จะเกาะแบบนี้กัน แล้วเขาก็จะอยู่ตามพื้น น้ำที่ละของเรานะคะ เขาก็อยู่ได้ หอยขมก็อยู่ได้นะคะ เราก็จะมาศึกษา ว่าน้ำระดับนี้ หอยหวานญี่ปุ่นของเราหรือหอยเชอรี่สีทองของเราจะเติบโตเร็ว หรือขยายพันธุ์ได้รวดเร็วหรือเปล่า และน้ำระดับนี้เขาจะอยู่ได้ ก็ยังไม่เห็นตายนะคะ สมปองเอามาปล่อยยังไม่ถึงเดือนก็ยังไม่เห็นตาย หอยสมปองยังไม่ตายสักตัวนะคะ เรามาปรับสภาพน้ำ ทำแหล่งอาหารให้เขา ทำคลังอาหารให้เขาก่อน แล้วเราถึงเอาเขาลงมาเลี้ยงในนี้นะคะ ก็มีไข่เขียด แล้วก็ลูกอ๊อดเขียดก็เยอะอยู่ค่ะ แต่สมปองก็จะล้อมเพื่อกันไม่ให้เขา มาผสมพันธุ์กันนะคะ ระหว่างหอยหวานญี่ปุ่นกับหอยโข่งใต้ กับหอยปังของเรานะคะ งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ